สื่อเกาหลีอวยโมเมธนัชชากลับมาเพื่อกอบกู้ไฮพาสหลังทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมเพิ่มขึ้น สอง เท่าจากซีซั่นก่อน สปอร์ตโซสื่อของเกาหลีพาดหัวข่าว ธนัชชาเวอร์ชั่นอัปเกรด จุดประกายความหวังให้ทีมโคเรียเอ็กซ์เพรสเวย์ไฮพาสหลังคัมแบ็กทีมเกาหลีด้วยฟอร์มการเล่นที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รายงานระบุว่าธนัชชาเคยเล่นให้ไฮพาสในโควต้าเอเชียเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ แต่เธอไม่สามารถสร้างอิทธิพลต่อทีมได้อย่างชัดเจน ทำให้ซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า คิมจองมิน เฮดโค้ชของทีมเลือกดราฟโควต้าเอเชียคนใหม่เป็นเนียสกาบาทิสตา แต่ท้ายที่สุดเนียสกาบาทิสตาไม่สามารถทำได้ตามความคาดหวังของทีม จึงถูกยกเลิกสัญญาหลังลงเล่นไปเพียง สอง นัดเท่านั้น และดึงตัวธนัชชากลับมาร่วมทีมอีกครั้ง การกลับมาของธนัชชาในครั้งนี้สร้างความประทับใจให้กับทีมอย่างมาก ด้วยผลงานยอดเยี่ยม โดยเธอทำไปแล้ว แปดสิบห้า คะแนนใน สี่ เกมแรก เฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า คะแนนต่อเกม เมื่อเทียบกับฤดูกาลก่อนที่เธอทำได้เฉลี่ยเพียง สิบจุดหนึ่งสาม คะแนนต่อเกม ถือเป็นการพัฒนาที่น่าทึ่ง อัตราความสำเร็จในการโจมตีก็เพิ่มขึ้นจาก สามสิบแปดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเกมที่พบกับ เอ ไอ Pepper เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ธนัชชาทำไป ยี่สิบเก้า คะแนน ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะได้สำเร็จ การมาของธนัชชาทำให้ทีมมีเกมรุกที่แข็งแกร่งขึ้น โดยเธอถือครองสัดส่วนการโจมตี สี่สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และยังทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างคังโซฮาวี ยี่สิบสอง คะแนน และนิโคโลวา สิบห้า คะแนนได้อย่างยอดเยี่ยม ในฤดูกาลที่แล้วทีมมีบูกิลิสเป็นผู้เล่นหลัก แต่ในฤดูกาลนี้นิโคโลวาเป็นผู้เล่นต่างชาติของทีม แต่ทำคะแนนเฉลี่ยเพียง สิบแปดจุดสามแปด คะแนนต่อเกม ในสถานการณ์ที่ยากลำบากการกลับมาของธนัชชาเป็นเหมือนของขวัญล้ำค่าที่ช่วยให้ทีมและโค้ชคิมจองมินมีความหวังอีกครั้ง เธอได้กลายเป็นสมบัติอันล้ำค่าของทีม โคเรีย เอ็กซ์เพรสเวย์ ไฮพาส อย่างแท้จริง สำหรับไฮพาส ปัจจุบันยังเป็นรองบ๊วยลีกเหมือนเดิม โดยมี สิบสอง คะแนน จากการลงเล่น สิบหก นัด แต่บรรยากาศโดยรวมของทีมดีขึ้นอย่างชัดเจน ความคิดเห็นนี้บอกว่า นี่ล่ะลีกเกาหลีถ้าชนะชมหนักพอแพ้หรือพลาด ฟอร์มไม่มาเตรียมโดนไล่กลับ โมเมดุดันจริงๆ มาตรฐานยุโรป ปีนี้มีลางสังหรณ์ว่าทีมหนูโมเมน่าจะอยู่ท็อป หนึ่งถึงสี่ เหตุผล สามสาว สามทีมชาติ อดีตทีมชาติ ทีมชาติ ยู ยี่สิบ ในทีมนี้ถ้าโค้ชใช้งาน วางแผนกระจายผู้เล่นทำแต้มแบบทีมฮุนได เชื่อได้ว่าปังแน่นอน สามสาว สามสไตล์ ผมชอบเธอนะ ดูเธอเล่นแล้วผมมีความสุข แพ้หรือชนะไม่สำคัญมันเป็นเกมกีฬา โมเมขยันฝึกซ้อมรักษามาตรฐานไว้รักษาฟอร์มดีๆ ขอให้ตบดีตบได้ในนัดต่อไปสู้ๆโมเม ทีมชาติไทยต้องกล้าให้โอกาสที่จะใช้ผู้เล่นใหม่ๆเพื่อรองรับชุดปัจจุบัน ชื่นชมความกระตือรือร้นและความทุ่มเทแบบสุดๆของน้อง ลุยต่อแบบไร้ความท้อนะโมเม คำชมเขาขึ้นอยู่กับฝีมือเราตั้งสติให้ดีนะ โมเมดีมาก เก่งขอให้มีจุดยืนเป็นของตัวเอง แมตช์นี้มือเซตก็ขยันส่ง โมเมก็ขยันตบ น้องสู้มาก ตบแขนจะหลุด พลิกไทยก็เหนียวมาก วันนี้สมมง เอ็ม วี พี ค่ะ เก่งสุดยอดโมเม มารอบนี้น้องโมเมร่างกายดีพลังเยอะ passion มาเต็ม แม้จะพลาดไปบ้างเพราะโดนจี้ แต่เพื่อนๆไว้ใจส่งลูกให้รัวๆ สุดท้ายตบปิดแมตช์ชนะไป สามต่อสอง เซต เซตสุดท้ายค่อนข้างขาด บางแมตช์เล่นไม่ออกฟอร์มไม่มาก็โดนด่าต่อว่าพอๆกันกับคนไทยบางคนแหละ ถ้าโมเมไม่เป็นตะคริวคงไม่มี ห้า เซต คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ